นี่เป็นภาพมุมสูงครับจะเห็นนาข้าวแล้วก็บ่อเลี้ยงกุ้งของชาวบ้านในอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับถูกปริมาณน้ำจากแม่น้ำอิงไหลเข้าท่วมพื้นที่นับหมื่นไร่ครับไม่ใช่เพียงแต่พื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหายนะครับแต่ระดับน้ำจากแม่น้ำอิงยังไหลเข้าท่วมบ้านเวียงใต้อำเภอเทิงทำให้ชาวบ้านเนี่ยเร่งขนย้ายทรัพย์สินทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าและของใช้จำเป็นออกจากบ้านเอาไปไว้ในที่ปลอดภัยครับชาวบ้านบอกว่าปกติชุมชนมักจะถูกน้ำเนี่ยท่วมบ่อยครั้งนะครับแต่ที่ผ่านมาระดับน้ำไม่ค่อยสูงเท่านี้มาก่อนครับ
ครับกังวลอยู่ครับก็ฝนตกเรื่อยๆก็น้ำคงมาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
อืม
ครับ
ตอนนี้ข้าวของส่วนใหญ่เก็บได้ทันนะ
ครับเก็บได้ทันครับมีบางส่วนที่หนักๆอย่างตู้อะไรพวกนี้ก็ยังออกขนออกไม่ได้ ครับ
อืมก็น้ำก็มาเรื่อยๆอยู่
ครับมาเรื่อยๆครับ
น้ำที่มันมาส่วนใหญ่มาจากไหนครับ
อ่ามาจากแม่น้ำเลยครับแม่น้ำอิง
น้ำอิง
ครับก็เอ่อล้นมาตามท่อตามอะไรด้วย
ส่วนบริเวณบ้านทุ่งเจ้าครับที่ตำบลแม่เปาอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย ระดับน้ำที่ก่อนหน้านี้เริ่มลดระดับลงแล้วและบางจุดกลับสู่ภาวะปกติมีเพียงที่วัดบุญยวาสครับที่เคยมีน้ำท่วมสูงล่าสุดทางอบจ.เชียงรายนำเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกนะครับ ด้านเทศบาลนครเชียงรายแจ้งเตือนพื้นที่ริมแม่น้ำกกให้เฝ้าระวังระดับน้ำล้นตลิ่งครับหลังจากระดับน้ำเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องนะครับวัดได้ห้าเมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตรใกล้ถึงจุดวิกฤตที่หกเมตรครับจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เตรียมความเตรียมความพร้อมในการรับมือเอาไว้ด้วยครับ
ผมไหมเนาะ ภาษาไทย